สวัสดีค่ะ ช่องยูมารุมฮักนะยู แล้วก็ช่อง มายเลิฟเจเจ 598 Channel นะคะ ก็ทักทาย FC ลุงป้าด้วยนะคะ แล้วก็สวัสดีทุกๆคนนะคะ ที่ผ่านเข้ามาดูในคลิปนี้นะคะ ในคลิปนี้นะคะก็จะมาพูดถึงนะคะ วันนี้ก็เป็นวันดีเนาะ เป็นวันมงคลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นวันพระใหญ่ด้วยแล้วค่ะ แล้วก็เป็น อันนี้ขอพูดบ้านๆเราเนาะนะคะ จะได้เข้าใจง่ายๆ มายเลิฟเจเจ หรือว่าช่องยูมารุมฮักนะยูนี้ไม่เก่งราชาศัพท์นะคะ ก็จะบอกว่าเป็นวันคล้ายวันเกิดของพระราชินีนะคะ เนาะ ก็เราก็ถวายพระพรไปแล้วนะคะ ก็นั้นตามที่เราลงใน YouTube ให้ทุกคนที่เข้ามาติดตามเห็นแล้วเนาะนะคะ แล้วก็วันนี้ก็มีนะคะ คนที่เคยคิดผิดไปแล้วนะคะ เคยคิดผิดไปแล้วและต้องคดี ม.112 แต่ว่ารู้สึกว่าเขากลับตัวกลับใจนะคะ อยากจะมาเป็นคนดี อยากมาทำดีเพื่อสังคม ก็คือ ก็ขออนุญาตเอ่ยชื่อนะคะ ก็คือไบรท์ ชินวัตรใช่ไหมคะทุกคน เพราะเมื่อก่อนนี้เขาด่าเขาอะไรมากมายนะคะ ตอนที่เราติดตามนะคะ คือด่าอะไรมีแต่คำหยาบๆคายๆ จนโดนคดี ม.112 นั่นแหละค่ะ แต่วันนี้เขาก็ได้เปลี่ยนใจเปลี่ยนข้าง แล้วก็หันมาที่จะรักและเทิดทูนสถาบันพระมหากษัตริย์ โดยการไป เขาเรียกอะไรนะ ไปต้อนรับนั่นแหละค่ะเนาะ ไปต้อนรับรับเสด็จนั่นแหละค่ะ ก็คือแล้วก็พูดออกสื่อด้วยว่า ต่อไปนี้เขาจะหมั่นทำความดีและทำดีเพื่อสังคม ก็คือจะออกมาปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์ ตลอดไปในสิ่งที่เขาพูดนะคะ ซึ่งเมื่อก่อนนี้ก่อนที่เขาบอกว่าเขาอยากจะออกมานานแล้ว แต่ว่าไม่กล้าที่จะออกมากลัวว่าไม่มีใครยินดีต้อนรับเขา เพราะว่าเขาทำอะไรที่มันผิดรุนแรงไปแล้ว แต่พอมาวันนี้นะคะ เขาได้รู้แล้วว่าคนทุกคนให้โอกาสเขาให้อภัยเขา ก็อยากจะบอกเขานะคะ ว่าคนที่คิดดีทำดี ไม่เคยคิดร้ายให้ใคร ไม่คิดให้ร้ายต่อประเทศชาติบ้านเมืองเรา ไม่คิดร้ายต่อสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ คนเหล่านั้นจะเป็นคนที่มีจิตใจดีค่ะ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีจิตใจที่เมตตา เขาเรียกไม่ไปเหยียบย่ำซ้ำเติมผู้อื่นเขานะคะเนาะ ขออนุญาตดื่มน้ำนะคะ เดี๋ยวมันจะไอ <coughs> ไม่จะไอแล้ว ไอแล้วค่ะ โอ้ย ตั้งแต่โควิดมา ร่างกายมันไม่เหมือนเดิมเนาะ ว่าไหมคะทุกคน มันเป็นเหมือนว่าคอแห้ง ดื่มน้ำมันก็ยังคอแห้งอยู่งั้นนะคะ เมื่อก่อนไม่เคยเป็นแบบนี้ค่ะ ตั้งแต่มีโควิดมานี่แหละ ร่างกายก็ไม่เหมือนเดิมเนาะนะคะ โรคภัยไข้เจ็บ อายุเราก็เยอะด้วยแหละมั้ง ความอ้วนของเราด้วย ปะปนกันไปเนาะ อันนี้ก็จะมาพูดต่อนะคะ ก็คือ ก็ออกมาพูดนั่นแหละค่ะว่ากลับตัวกลับใจก็ถวายพระพรกับ แล้วก็เขาเรียกอะไรนะ ก็คือยอมรับว่าตัวเองทำผิดไปก็ขอโอกาสว่างั้นเถอะเนาะ นี่แหละค่ะ ก็อยากจะบอกนะคะว่าในสิ่งที่เขากังวลตอนนี้ก็คงหมดกังวลไปแล้ว เพราะว่าคนที่รักสถาบันพระมหากษัตริย์ หรือว่าคนที่คิดดีทำดี คนที่มีจิตใจกุศลเนี่ย คือมีใจเมตตาอะไรพวกนี้ จะให้โอกาสคนเสมอค่ะ ให้โอกาสคนที่คิดผิดทำผิดและกลับตัวกลับใจมาเป็นคนดีค่ะ คือเขาจะให้อภัยกัน แต่เราสังเกตเห็นไหมคะ คนที่มีจิตใจนะคะ อกุศล ด่าทอสถาบันพระมหากษัตริย์ ใครพูดอะไรนิดอะไรหน่อยให้กับคนที่เขาชอบหรือสิ่งที่เขาหวัง เขาก็จะบูลลี่ จะด่า จะเอาออกไปพูดทุกอย่างที่มันเป็นทางลบ แม้แต่คนที่จะเข้าไปร่วมรัฐบาล แต่จัดตั้งรัฐบาลกับเขานะ เขายังออกมาห้าม ห้าม เห็นไหม ทั้งๆที่คนเหล่านั้น เขาก็ไม่เคยไปทำร้ายใครให้เจ็บปวด ให้เสียหาย แต่คนเหล่านั้นแค่เขาเคยออกไปต่อต้านการทุจริต คอร์รัปชันของใครบางคนนะคะ หรือออกไปต่อต้านการที่จะนิรโทษกรรมให้กับใครบางคน แต่คนเหล่านี้กลับไม่ยอมให้โอกาสในการที่จะไปตั้งรัฐบาล คือฉันยังไงฉันจะไม่เอาคนที่รักสถาบันอย่างเดียว ฉันไม่เอาคนพวกนี้ เพราะฉันอยากจะล้มสถาบันพระมหากษัตริย์ เห็นไหมคะ คนพวกนี้ไม่มีจิตใจอะไรที่ดีงามให้กับคนในสังคมเลย มีแต่การด่าทอ มีแต่การให้ร้าย มีแต่การบิดเบือนข้อมูล คือหวังอย่างเดียวว่าตัวเองต้องได้ในสิ่งที่ตัวเองต้องการ ตัวเองต้องเอามาให้ได้ ตัวเองต้องเป็นให้ได้ ใครอย่าขัด ใครอย่าขืน คือฉันมาแล้วฉันต้องเป็นน่ะ แต่ไม่ยอมฟังข้อกฎหมายใดๆ เพราะคนพวกนี้ไม่เคย เขาเรียกอะไร ไม่เคยนับถือกฎหมายเหมือนคนอื่นเขา ไม่อยู่ภายใต้กฎหมาย มีกฎหมายอะไรจะแหกให้หมดนะคะ แม้แต่คดี ม.112 เนี่ย ยังไม่ยอมรับว่าตัวเองออกไปทำผิด ศาลเห็นไหมคะ พอวันไปศาล ขอเลื่อนนัดศาลบอกให้เลื่อนไม่ได้ ก็เอาออกมาโจมตีเอาออกมาด่า ทั้งที่ตัวเองก็รู้อยู่แก่ใจว่า เมื่อคนนี้ไปไม่ได้ ยังมีอีกคนที่จะไปแทนให้ได้เห็นไหมคะ ยังไม่พูดความจริง นะคะ แม้แต่นโยบายบางอย่างนะคะ ที่เอามาพูดหาเสียงแล้วทำไม่ได้ดังที่พูด ก็ไปแก้ตัวต่างๆ นานา โยน ว่าเป็นความผิด เพราะไม่ได้เลือก เสียงข้างมากได้พรรคเดียว เป็นพรรคผสมเลยไม่สามารถทำได้ เห็นไหมคะ มันมีข้ออ้างมากมาย และมีการโกหก มีการบิดเบือนมากมายที่เราเห็นแล้วก็มีการพูดดูถูกเหยียดหยามผู้อื่นสารพัด แต่ไม่เคยคิดที่จะให้โอกาสใครใด ๆ ทั้งสิ้น หากคนคนนั้น ไม่ เขาเรียกอะไร ไม่อยู่ข้างตัวเอง ขัดกับตัวเอง คือจะไม่เอาคือผลักไสคนอื่นออกให้หมด ฉันอยากจะเอาอย่างนี้ ฉันจะเอาอย่างนี้ อันนี้มันเป็นอันตรายต่อสังคมมากคนที่คิดแบบนี้นะคะ เป็นอันตรายต่อสังคมมาก บอกคนอื่นว่าเผด็จการ แต่ไม่เคยมองตัวเองว่าเผด็จการแค่ไหน จะเอาให้ได้ดังใจ พูดแล้วจะทำให้ได้ดังใจนะคะ นี่แหละค่ะ มันแตกต่างจากคนที่เขารักสถาบันพระมหากษัตริย์มากมาย คนที่เขารักสถาบันพระมหากษัตริย์ เมื่อคุณคิดได้ เมื่อคุณคิดว่าสิ่งที่คุณทำผิดไปอยากจะกลับตัวกลับใจเนี่ย คนที่เขารักสถาบันพระมหากษัตริย์ ให้โอกาสทุกคนเสมอ ใครที่คิดดีทำดีกลับตัวกลับใจเนี่ย เขาให้โอกาสเห็นไหมคะ ก็อยากจะให้น้องที่ออกมากลับตัวกลับใจวันนี้นะคะ มองให้มันลึกและจะรู้ว่า สิ่งไหนที่มันดีกับตัวเอง สิ่งไหนที่มันเป็นภัยกับตัวเอง อย่าเชื่อใครทั้งที่เรายังหาข้อมูลไม่ครบทุกด้านนะคะ ถ้าเราหมั่นหาข้อมูลทุกด้าน เราจะรู้ว่าอันไหนคือเรื่องจริง อันไหนคือเรื่องโกหก อันไหนคือเรื่องบิดเบือนนะคะ อันนี้คลิปนี้ก็จะพูดประมาณนี้แหละค่ะ ความจริงมีเพียงหนึ่งเดียว ต่อให้บิดเบือนข้อมูลยังไง เขาก็จะมีข้อมูลความจริงมาหักล้างได้เสมอ ลองดูหลาย ๆ ด้านนะคะ มองโลกให้กว้างขึ้นนะคะ แล้วเราจะเห็นโลกอีกใบของใครอีกหลาย ๆ คน นะคะ คลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ